วิธีตรวจสอบสิทธิ์เงินสดเงินดิจิทัล 10,000 บาท โครงการกระตุ้นเศรษฐกิจเฟส 2 เฟส 3 ผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐได้เมื่อไร ตรวจสอบพร้อมกับแอดมินได้ในคลิปนี้เลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีวันพฤหัสบดีที่ 28 พฤศจิกายน 2567 กับแอดมินบายดอกหญ้า channel ค่ะสำหรับความคืบหน้านะคะ ล่าสุดเมื่อวันที่ 26 พฤศจิกายน 2567 ที่ผ่านมา ความคืบหน้าการแจกเงินสด 10,000 บาทเฟส 2 ให้กับกลุ่มผู้สูงอายุ 60 ปีขึ้นไป ซึ่งคาดว่าจะได้ในช่วงตรุษจีนปี 2568 และการแจกเงินดิจิทัล 10,000 บาทเฟส 3 ให้กับประชาชนที่ลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐ ซึ่งจะเกิดขึ้นในช่วงเดือนเมษายนถึงมิถุนายน 2568 โดยการประชุมคณะกรรมการนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจครั้งที่ 1/2567 นะคะ ที่มีนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรี เป็นประธานเมื่อวันที่ 19 พฤศจิกายนที่ผ่านมานะคะ พร้อมหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง มีมติเห็นชอบมาตรการแจกเงิน 10,000 บาทเฟส 2 ให้กับผู้สูงอายุ 60 ปีขึ้นไป รวม 4 ล้านคนใช้เงินงบประมาณ 40,000 ล้านบาทค่ะนะคะ แล้วต่อไปเราจะมาดูวิธีการตรวจสอบสิทธิ์เงินดิจิทัล 10,000 บาทผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐนะคะ ที่มีทั้งหมด 6 ขั้นตอนดังนี้ค่ะ 1 นะคะ เปิดแอปพลิเคชันทางรัฐเข้าสู่ระบบให้เรียบร้อย จากนั้นกดปุ่มตรวจสอบสถานะ 2 ระบบจะขออนุญาตเข้าถึงข้อมูลและขอยืนยันเบอร์โทรศัพท์มือถือ เพื่อใช้ในการยืนยันตัวตนนะคะ ให้ท่านกดปุ่มยืนยันข้อมูล 3 กรอกเบอร์โทรศัพท์และกดปุ่มรับรหัส SMS หรือว่ารหัส OTP นะคะ 4 ค่ะ กรอกรหัส OTP และกดปุ่มยืนยันโทรศัพท์มือถือ 5 กดปุ่มอนุญาตให้แอปพลิเคชันเข้าถึงข้อมูลส่วนตัว 6 ระบบจะแสดงผลว่าสถานะในการรับสิทธิ์ตามโครงการเติมเงิน 10,000 บาท ผ่านดิจิทัลวอลเล็ตของท่านอยู่ในขั้นตอนใด หากอยู่ในขั้นตอนที่ 3 นั่นคือระบบอยู่ในระหว่างการตรวจสอบสิทธิ์ หากอยู่ในขั้นตอนที่ 4 คือท่านไม่ได้รับสิทธิ์ และหากอยู่ในขั้นตอนที่ 5 คือท่านได้รับสิทธิ์ตามโครงการเติมเงินดิจิทัล 10,000 บาทผ่านดิจิทัลวอลเล็ตค่ะ แล้วเงินหมื่นเฟส 2 อายุ 60 ปีขึ้นไปใครจะได้บ้างนะคะนายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังก็ได้เปิดเผยนะคะสำหรับการประกาศผลในการลงทะเบียนกลุ่มนี้ หลังจากตรวจสอบคุณสมบัติซึ่งจะตั้งเป้าให้สำเร็จภายในเดือนธันวาคม 2567 โดยผู้ที่มีสิทธิ์ต้องผ่านการลงทะเบียนในระบบตรวจสอบสิทธิ์ และพิสูจน์ตัวตนนะคะ และต้องไม่เป็นผู้ที่เคยได้รับสิทธิ์ในเฟสแรก เพราะในบางช่วงบางตอนนะคะนายจุลพันธ์ยังได้กล่าวยืนยันว่ากลุ่มผู้สูงอายุที่จะได้รับเงิน 10,000 บาทเฟส 2 ต้องเป็นผู้ที่ลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐ และผ่านการตรวจสอบแล้วเท่านั้น และต้องไม่เป็นกลุ่มที่เคยได้รับเงิน 10,000 บาทในเฟสแรก เมื่อระบบตรวจสอบคุณสมบัติผู้ลงทะเบียน ผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐ จะเปิดให้ตรวจสอบรายชื่อ และหากเห็นว่าข้อมูลผิดพลาดไม่ถูกต้องก็สามารถยื่นอุทธรณ์สิทธิ์ได้นะคะ ได้รับเงิน 10,000 บาทไม่เกินในช่วงตรุษจีนปี 2568 ค่ะ สามารถเติมเงินให้สำหรับผู้สูงอายุ เกิน 60 ได้ โดยเป็นผู้สูงอายุที่เป็นกลุ่มเปราะบางเช่นกัน ไม่ใช่ว่าผู้สูงอายุทุกคนจะได้ แต่ต้องเป็นผู้สูงอายุนะคะที่ลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐ มีการตรวจสอบสิทธิ์ครบถ้วน และไม่ใช่กลุ่มที่ได้รับเงิน 10,000 บาทในเฟสแรกไปแล้วนั่นเองนะคะ กลุ่มผู้สูงอายุที่ค่อนข้างลำบาก เพราะมีรายได้ไม่เกิน 70,000 บาท และมีเงินในบัญชีธนาคารไม่เกิน 500,000 บาทตามที่กำหนดไว้จึงอยู่ในกลุ่มที่เหมาะสม โดยจะโอนเป็นเงินสดเหมือนเดิมนะคะ ผ่านบัญชีพร้อมเพย์นั่นเองค่ะ และกำหนดกรอบวงเงินไว้อยู่ที่ 4 ล้านราย และใช้เงินงบประมาณอยู่ที่ 40,000 ล้านบาทค่ะสำหรับเฟส 2 จะได้ในช่วงก่อนตรุษจีนแน่นอน แล้วเงินดิจิทัล 10,000 บาทเฟส 3 ล่ะ จะได้ในช่วงวันไหน โดยโครงการเติมเงิน 10,000 บาทผ่านดิจิทัลวอลเล็ตเฟส 3 นะคะ จะใช้วงเงินที่เหลืออีก 1.4 แสนล้านบาท คาดจะเริ่มในช่วงเดือนเมษายนถึงมิถุนายน 2568 นะคะ หลังจากมีการทดสอบระบบดิจิทัลวอลเล็ตสมบูรณ์แล้ว โดยกลุ่มนี้จะได้รับเงิน 10,000 บาทในระบบดิจิทัลวอลเล็ตเท่านั้น จะไม่มีการแจกเป็นเงินสดนะคะ ส่วนการลงทะเบียนในรอบกลุ่มผู้ไม่มีสมาร์ทโฟน ได้อยู่ในระหว่างพิจารณาและจะเปิดให้ลงทะเบียนในเร็วๆนี้ค่ะ และมาตรการข่าวสารที่แอดมินนำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณผู้ชมนะคะที่ติดตามรับชม และขอให้กดติดตามเอาไว้นะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆ ที่แอดมินนำมาอัปเดตให้คุณผู้ชมได้รับทราบค่ะ แอดมินยืนยันนะคะว่าข้อมูลนี้เป็นข้อมูลจริงแน่นอนค่ะสำหรับคลิปนี้แอดมินลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ ชาวนาโล่งใจได้แน่ไร่ละ 1,000 บาท ไม่เกิน 10 ไร่มตินบข.เตรียมชงเข้าครม.สัญจรที่เชียงใหม่ 29 พฤศจิกายนนี้ให้เป็นของขวัญปีใหม่ รายละเอียดจะเป็นอย่างไรติดตามกับแอดมินได้ในคลิปนี้เลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมมาพบกับแอดมินบายดอกหญ้า channel และเมื่อเวลา 11:30 น.ของวันที่ 25 พฤศจิกายนที่ผ่านมานะคะ ที่ทำเนียบรัฐบาล นางสาวนฤมล ภิญโญสินวัฒน์นะคะรมว.เกษตรและสหกรณ์กล่าวภายหลังการประชุมคณะกรรมการนโยบายและบริหารข้าวแห่งชาติ หรือว่านบข.นะคะ โดยที่ประชุมนี้มีมติเห็นชอบเงินช่วยเหลือชาวนาไร่ละ 1,000 บาทไม่เกิน 10 ไร่ตามโครงการเพิ่มและพัฒนาผลผลิตพี่น้องเกษตรกร ซึ่งพบว่าเกษตรกรที่มีที่ดินทำกินนั้นไม่เกิน 10 ไร่เป็นจำนวนประมาณ 4,680,000 ครัวเรือนนะคะ โดยวงเงินจะอยู่ที่ประมาณ 38,000 ล้านบาท ซึ่งเป็นกรอบวงเงินเดิมของธนาคารเกษตรและสหกรณ์หรือว่าธนาคารธกส.ที่มีอยู่ 29,000 ล้านบาท โดยในที่ประชุมผู้แทนธนาคารธกส.นั้นระบุว่าส่วนที่ต้องเพิ่มอีก 9,000 ล้านบาททางธกส.จะสามารถบริหารจัดการได้ถือเป็นการนำเงินธกส.มาใช้ก่อน แล้วค่อยตั้งงบประมาณรัฐบาลภายหลัง ซึ่งเป็นการให้เฉพาะครั้งนี้และจะดูว่าจะเพิ่มผลผลิตในระยะยาวอย่างไรค่ะโดยหวังว่านะคะเรื่องนี้จะสามารถนำเข้าสู่ที่ประชุมคณะรัฐมนตรี หรือว่าการประชุมครม.ได้ในการประชุมครม.สัญจรที่จังหวัดเชียงใหม่ในวันที่ 29 พฤศจิกายนนี้ เพื่อให้เป็นแพ็กเกจเดียวกันกับโครงการสินเชื่อชะลอการขายและสินเชื่อเพื่อรวบรวมข้าวด้วย และนางนฤมลนะคะยังได้กล่าวอีกในที่ประชุมนบข.ยังมีมติยกเลิกโครงการปุ๋ยคนละครึ่ง โดยเปลี่ยนเป็นโครงการผลผลิตในรูปแบบอื่น ซึ่งขณะนี้เป็นในช่วงเปลี่ยนถ่าย โดยจะให้พี่น้องชาวนาไร่ละ 1,000 บาทไม่เกิน 10 ไร่ ในขณะที่นายปราโมทเจริญศิลป์นายกสมาคมชาวนาและเกษตรกรไทย กล่าวว่ารู้สึกพอใจกับมติการประชุมครั้งนี้นะคะ แม้ว่าที่ผ่านมาจะเคยได้ไร่ละ 1,000 บาทไม่เกิน 20 ไร่ ตีเป็นเงิน 20,000 บาท แต่ขณะนี้งบประมาณมีน้อย ซึ่งเราเข้าใจเพราะว่าช่วงนี้ราคาข้าวตกต่ำ เพราะตอนแรกจะได้เพียงไร่ละ 500 บาท ไม่เกิน 20 ไร่ แต่รมว.เกษตรและสหกรณ์ให้ความสนใจและเห็นใจพี่น้องเกษตรกรจึงให้ไร่ละ 1,000 บาท ถือเป็นข่าวดีสำหรับพี่น้องเกษตรกรนะคะ ที่จะได้รับเงินช่วยเหลือไร่ละ 1,000 บาทแม้เป็นเงินไม่มาก แต่อาจจะพอช่วยเหลือชาวนาที่กำลังเดือดร้อนในช่วงที่ราคาข้าวตกต่ำกันได้ค่ะ และหากได้ความคืบหน้านะคะในการประชุมครม.สัญจรที่เชียงใหม่ในวันที่ 29 พฤศจิกายน ได้ความว่าอย่างไรแอดมินจะรีบนำมาอัปเดตและรายงานให้คุณผู้ชมได้ทราบกันในทันทีค่ะ อย่าลืมกดติดตามเอาไว้นะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆข่าวสารมาตรการดีๆจากแอดมินค่ะสำหรับคลิปนี้กราบขอบพระคุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะ และขอคนละหนึ่งกำลังใจช่วยกดไลค์กดแชร์ให้กับแอดมินด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ